ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำสูตรสุ่มผลนะครับผมตามคนดูนั่นเองนะครับพี่ก็ได้รวบรวมสูตรต่างๆมาแล้วนะครับคนดูไม่ว่าจะเป็นผลนี้ผลนี้ผลนี้สูตรนี้สูตรนี้นะครับพี่ก็ได้รวบรวมมาแล้วนะครับก็ใครที่อยากดูแล้วนะครับก็ฝากดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีชาวระบอกชาว Blox Fruits กันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาทำสูตรสุ่มผลตามคนดูนั่นเองนะครับทุกคน ก็พี่ก็ได้รวบรวมนะครับสูตรต่างๆของคนดูที่เม้นมานะครับว่าสูตรนั้นสูตรนี้ได้ผลอะไรหมุนโมจงโมจิอะไรนะครับพี่ก็ได้รวบรวมผลมาแล้วนะทุกคนสูตรสุ่มผลมาแล้วนะครับนี่เลยนะครับผมก็น้องคนนี้นะครับก็บอกว่า1นะครับผมตีลิง6ตัว2วนรอบตัวสุ่ม3รอบ3รีตัว4รอบ4สุ่มแล้วจะได้ผลมังกรหรือว่าผลโมจิอะไรประมาณนี้นะครับพี่ก็ได้รวบรวมมาต่างๆนะครับ พี่ก็อยากแบบทำแบบทีละสูตรทีละสูตรสุ่มทีละสูตรทีละสูตรเลยนะครับแต่รหัสพี่เนี่ยดันไปมี1รหัสนะครับคนดูคือคนดูมันก็แบบถ้าทำทีละแบบทีละสูตรทีละสูตรมันก็จะนานใช่ปะคนดูมันก็จะแบบ ก็แบบนานนะครับคนดูกว่าจะได้คลิปนะครับพี่ก็เลยจะทำแบบในคลิปนี้น่ะแบบ รวมทุกสูตรเลยนะครับรวมทุกสูตรแล้วมาสุ่มทีเดียวเลยนะครับมาดูที่ว่าแบบมันจะได้สักผลหรือเปล่านะครับที่น้องๆแบบเม้นมาเนี่ย คือมันจะได้แบบมันจะออกสักผลหรือเปล่านะทุกคนพี่ก็จะมาทำให้ดูในคลิปนี้เนี่ยนะครับ โอเคครับใครที่มีสูตรอะไรก็อย่าลืมเม้นบอกพี่ใต้คลิปด้วยนะครับพี่จะได้เอามาทำตามนะครับหรือว่าใครเนี่ยใจดีนะครับก็ส่งรหัส Blox Fruits นะครับใครอยากให้รหัสพี่ก็ส่งมาให้พี่ทางเพจนะครับผมเพจพี่เลยนะครับไอจ๊อช ราชาโน.1นั่นเองนะครับคนดูส่งมาทางเพจพี่ได้นะครับคือใครอยากให้รหัส Blox Fruits พี่นะครับพี่จะได้เอามาทำคลิปนะครับเอามาสุ่มผลนะครับสุ่มแบบได้หลายผล อะไรประมาณนี้นะครับคนดูอันนี้พี่ก็มีรหัสเดียวนะครับมันถ้าแบบสุ่มหลายๆผลมันก็จะนานนะครับคนดูโอเคครับคนดูมาเดี๋ยวเราก็จะมาทำแบบทุกสูตรกันเลยนะครับคนดูโอเคปะโอเคน้องคนนี้ก็แบบบอกอีกอะไรครับสูตร สุ่มผลพระครับ1วิ่งอ้อมคนสุ่ม3รอบ ทางขวา2ตีลิง1ตัว3อะไรเนี่ย save ก่อลิง4สุ่มได้พระโอเค แบบมีน้องๆหนูแบบบอกมาบอกพี่มาแบบมากมายเลยนะครับว่าแบบบอกสูตรมาต่างๆอ่ะคนดูน้องคนนี้ก็บอกว่า1ชาร์จ skill 3 skill 2เดินอ้อม5ครั้ง3ตีลิงกอริลล่าสุ่มได้ผลโมจิ แล้วมีอีก1คนบอกว่ามีสูตรครับ1กระโดดบนหัวคนสุ่ม3รอบ2ชาร์จ skill ทั้งหมด3สุ่มผลเลย ได้ผลโมจิ 50% ผลพระ 50% และผลแสง 70% โอเคคนดู เดี๋ยวเราคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำแบบสูตรแบบทำสูตรทีเดียวอ่ะแล้วแบบสุ่มมาดูที่ว่ามันจะออกสักผลหรือเปล่านะครับที่น้องเขาพูดมาเนี่ย มาดูซิว่าถ้าออกก็ไปทำตามได้นะครับทุกคนแต่ถ้าใครใจดีอยากให้พี่สุ่มแบบเอาหนึ่งสูตรหนึ่งผลหนึ่งสูตรหนึ่งผลหนึ่งสูตรหนึ่งผลอะไรประมาณนี้ก็ใจดีนะครับใครที่มีรหัสก็ส่งมาให้พี่ได้นะครับที่เพจพี่นะครับผมใต้คลิปนะครับส่งมาที่เพจพี่ได้นะครับใครใจดีนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทำสูตรกันเลยนะครับก็ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับก็โอเคมาครับมาวัดดูซิว่าในสูตรทุกสูตรนี้เอามาทำรวมๆกันเนี่ยเราจะได้ผลโมจิหรือว่าผลพระหรือว่าผลเสือ หรือว่าผลมังกรกันหรือเปล่านะครับคนดูหรือว่าจะออกผลช้างผลใหม่นั่นเองครับไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะคนดูมาโอเคครับคนดูมาเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราทำตามน้องคนนี้ก่อนเลยครับขั้นแรกน้องเขาบอกว่า1ให้ตีลิง6ตัวนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปตีลิง6ตัวนะครับ มา ใช้ผลตีเลยแล้วกัน นี่นะครับ1ตัวนะครับผมใช้น้องเขาบอกให้ตีลิง6ตัวนะโอเคเราก็ตีไปครับผม ตัวที่2เดี๋ยว ตัวที่3โอเคมา ไปครับยาวไปครับยาวไปยาวไป เรา skill ก่อนไม่อยากแบบ โอเคตัวที่4นะครับ ปล่อยไปเลยครับโดนเบาสวยตัวที่5ละตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวนะครับอยู่ไหนวะตัวเดียว อีกตัวเดียว สูตรรวมนะเว้ยคนดูไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรรวม โอเค6ตัวแล้วนะแล้วก็2นะเขาบอกวิ่งรอบ ตัวสุ่ม3รอบโอเค แล้วก็มาวิ่งกันเลย ตัวสุ่ม3รอบนะครับไปครับ รอบที่1รอบที่2รอบที่3โอเค3รอบแล้วบอกให้รีตัว4รอบ ได้ครับรีตัว4รอบจัดไปครับ รีตัว4รอบใช่ไหม เดี๋ยวนะคนดูพี่ขอรีตัว4รอบก่อนนะครับ1รอบ โอเคครับรีตัวไป4รอบนะครับมาดูน้องเขาบอกนะ ไปครับ2รอบโอเค ยาวไปครับคนดู รอบที่3รอบที่3นะครับคุณแน่ใจว่าคุณจะ reset ตัวละครของคุณนี่ครับรอบที่3นะครับรีไปครับผม4รอบนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะคนดู เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันรียังไงอีกเนี่ยผมลืมว่ะ เอ้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค4รอบโอเคเมื่อกี้ลืม โอเคมาครับ4รอบแล้วนะครับน้องเขาบอกว่าสูตรนี้จะสุ่มได้ผลมังกร ผลพระผลโมจิโอเค ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะครับมาดูเดี๋ยวเราทำอีกสูตรหนึ่งแล้วครับผสมกันไปเลยแล้วกันบอกคนดูมา ผสมกันไปเลยแล้วกันนะครับมาเลยดีกว่าผสมกันเลยดีกว่านะครับน้องคนนี้บอกว่าอะไรครับ ผมมีสูตรโอเค1กระโดดบนหัวคนสุ่ม3รอบมาเราทำผสมกันเลยดีกว่า กระโดดบนหัวคนสุ่ม3รอบใช่เปล่า Let's go 1รอบ2รอบ3รอบโอเค2ใช้ skill ทั้งหมดโอเคครับ skill ทั้งหมดใช่ปะ เราใช้ไปนะครับปึ๊บ1แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บโอเคใช้ skill ทั้งหมด แล้วก็ น้องเขาบอกว่าสุ่มเลยนะครับสูตรนี้จะได้ผลโมจิ 50% ผลพระ50 ผลแสง 70 นะครับโอเคไหมคนดู ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะเว้ยคนดูโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูสูตรต่อไป สูตรต่อไปน้องเขาบอกว่าไงวะสูตรต่อไปไหนเดี๋ยวนะคนดูนี่สูตรต่อไปนะครับผม น้องเขาบอกว่า ไหนนะเดี๋ยวนะคนดู ใช้ skill 3 skill โอเคใช้ skill 3 skill ใช่ปะใช้ไปครับ1 skill 2 skill ปึ๊บ3 skill แล้วบอกเดินอ้อม5ครั้งโอ้เดินอ้อมอีก5ครั้งเลยอ่ะ1รอบเอ้ย1รอบ1รอบเดินอ้อม5ครั้ง2รอบ เดี๋ยวนะ3รอบ4รอบ ฮะเฮ้ยเดี๋ยว ดวน5รอบ แล้วนะเขาบอกให้ตีกอริลล่า ตีกอริลล่าตรงไหนวะคนดู ขออนุญาตไม่เข้าสูตรกอริลล่าแล้วกันนะครับ ตีกอริลล่าตีลิงเลยแล้วกัน ลิงเล็กไปสวย1ตัวพอ โอเค น้องเขาบอกสูตรนี้สุ่มได้ผลโมจิโอเคครับมาเรารวบรวมสูตรมาแล้วนะครับ3สูตรนะครับมาดูซิว่าถ้าเราสุ่มเนี่ยมันจะได้สักผลไหมโอเคไหมครับเป้าหมายเราก็คือผลเสือ ผลโมจิแล้วก็ผล พระแล้วก็ผลเสือแล้วก็ผลช้างโอเคมาดูซิว่าเราจะออกสักผลไหมวันเนี้ยคนดูแล้วก็ผลมังกรนะมาโอเค กดสุ่มเลยนะครับตอนนี้สูตรเราครบทุกสูตรแล้วคนดูมาเดี๋ยวเรากดสุ่มกันเลยนะครับมาครับคนดู1 2 3มาครับสุ่มผลปีศาจนะครับผมโอเคเปล่าคนดู มาดูซิว่าเราจะได้สักผลหรือเปล่านะครับวันนี้ไปครับสุ่ม let's go ปึ๊บได้ผลอะไรครับปึ๊บอุ้ย อันนี้คือผลอะไรครับคนดู โหนี่นะครับผม <laughs> เราก็รวบรวมสูตรมาแล้วนะครับใน3สูตรในวันนี้นะครับคนดูคือเราได้ผลอันนี้มานะครับน่าจะเป็นผลระเบิดหรือเปล่านะครับ ก็ใช้ได้นะครับสำหรับคนที่เล่นเริ่มต้นใหม่แต่ผมว่ามันน่าจะกากนะครับผลนี้โอเคครับสูตรคนดูในวันนี้ก็ไม่สำเร็จนะครับไม่ออกสักผลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลช้างผลอะไรผลเสือผลพระผลโมจิผลมังกรผลแสงอะไรก็ไม่ออกเลยนะครับคนดู โอเคครับใครที่มีสูตรอะไรก็เม้นมาบอกพี่ด้วยนะครับพี่จะได้มาทำนะครับแต่ใครอยากสนับสนุนพี่นะครับมีรหัสเหลือๆนะครับก็ส่งมาทางเพจพี่ได้นะครับคือพี่จะได้เอามาทำคลิปนะครับคนดูคือถ้าพี่มีรหัสเดียวแบบนี้คือมันทำคลิปนานนะครับถ้าเราจะมาทำสูตร1สุ่มผล1สูตร1สุ่มผล1นะครับใครอยากให้พี่ทำสูตรแบบ ทำแบบสูตรหนึ่งแล้วก็สุ่มผลหนึ่งอะไรประมาณนี้ทุกคนก็ส่งรหัสมาให้พี่ได้นะครับพี่ได้มาทำสุ่มได้หลายผลนะคนดูโอเคไหมก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเราก็ได้ผลอันนี้มาแทนนะครับโอเคก็ไม่โหดเท่าไหร่นะครับเราก็ขอเก็บไว้เลยแล้วกันนะครับคนดูโอเคครับคนดูก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเนี่ยผลพระแบบนี้ทำไมไม่ออกวะโอเคนะครับคนดูมันไม่ออกนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่จะได้มาทำคลิปใหม่ๆเป็นกำลังใจพี่นะครับคนดูโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ